กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันดร.เกตอรอินท์ พิทักษ์โคชยากุล ขอรายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท obec Award ด้านวิชาการยอดเยี่ยม ชื่อรางวัลที่ขอเสนอผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ซึ่งในการบริหารจัดการด้านวิชาการที่ดิฉันได้นำมาพัฒนาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษโดยใช้โมเดลแซบเด็ด 6T แซบเด็ด 6T นั้นมีอะไรบ้าง ขั้นตอนกระบวนการแรกที่ดิฉันนำมาใช้ก็คือการที่เราจะต้อง search หาข้อมูลนะคะของเด็กของครอบครัวของชุมชน ในชุมชนว่าในเด็กในชุมชนนั้นมีเด็กพิการจำนวนมากน้อยขนาดไหนนะคะในเรื่องของชุมชนเราก็จะมาดูที่ครอบครัวนะคะว่าครอบครัวนั้นมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลให้เด็กเป็นเด็กพิเศษหรือไม่นะคะแล้วก็มาดูที่ตัวเด็กว่าตัวเด็กนั้นมีความสามารถในด้านใดบ้างนะคะใน6ทักษะพื้นฐานอันดับแรกก่อน ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อเราวิเคราะห์ได้แล้วนะคะแล้วก็จะนำมาจัดทำแผน ซึ่งแผนของเรานั้นนะคะก็จะมีทั้งแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือแผน IEP นะคะจากนั้นก็จะมีแผนในเรื่องของ การให้บริการครอบครัวนะคะและศูนย์การศึกษาพิเศษของพวกเราก็เป็นศูนย์นำร่องในเรื่องของการจะทำแผนการเปลี่ยนผ่านนะคะเมื่อเราจะทำแผนการเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะเราก็จะนำไปสู่การปฏิบัตินะคะซึ่งในการปฏิบัตินั้นนะคะเราก็จะนำเอา ผลที่เราวิเคราะห์นะคะผลที่เราวิเคราะห์แล้วเขียนแล้วมากำหนดเป็นเป้าหมายในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของพวกเรานะคะผ่านในเรื่องของนำสื่อนำเทคนิคกระบวนการในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดังนั้นเมื่อเราสอนเด็กไปด้วยเราก็จะมีการประเมินไปด้วยนะคะซึ่งก็จะเป็นการเช็ค Data ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนำแผนสู่การปฏิบัติเราก็จะมีการประเมินและเราก็จะมีการปรับปรุงไปด้วยนะคะตัวในเรื่องของตัว A จากนั้นนะคะเมื่อเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและเราก็รู้จักผลการเรียนของเด็กแล้วมีการรายงานผลสู่สถานศึกษาของเราหรือสู่ฝ่ายวิชาการของเราก็จะมีคณะนิเทศนะคะซึ่งเป็นคณะนิเทศนี้นะคะเราก็จะ นำสู่ในเรื่องของการมาปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าผลการจัดกิจกรรมของเรานั้นเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาในส่วนของ เรานิเทศกำกับติดตามเสร็จแล้วเราก็จะมีการ transfer คือมีการส่งต่อนะคะเราจะไม่ส่งต่อเด็กถ้าเด็กไม่ได้รับการเตรียมความพร้อมหรือผ่านในกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านนะคะและที่ดิฉันบอกว่าแซบเด็ด 6T 6T มี T ไหนบ้างนะคะตั้งแต่ T แรกเลยนะคะ T แรกก็คือการทำงานเป็นทีม เราจะมีการทำงานเป็นทีมในทุกขั้นตอนตั้งแต่ในส่วนของการ search หาข้อมูลใครเป็นทีมของเราบ้างนะคะทีมของเราก็จะเป็นครูนะคะครูก็คือครูของพวกเรา นะคะครูของศูนย์การศึกษาพิเศษครูของโรงเรียน โรงเรียนเราไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นโรงเรียนสพท.เราสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนกันกับทีมของครูในชุมชนได้นะคะแล้วก็ครูศูนย์เด็กเล็กนะคะอันนี้คือความของคำว่าทีมคือครู จากนั้นก็จะเป็นหมอก็คือทางฝ่ายการแพทย์นะคะฝ่ายการแพทย์ฝ่ายการฟื้นฟูนะคะรวมทั้งในเรื่องของ พ่อแม่นะคะพ่อแม่อีกแล้วก็ชุมชนของเราเนี่ยนะในจังหวัดศรีสะเกษเราถือว่าเราทำงานแบบเป็นทีมเพราะฉะนั้นในชุมชนนั้นจะมีกี่องค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นในองค์กรของจังหวัดหรือองค์กรของชุมชน ก็สามารถที่จะมาทำงานเป็นทีมกับพวกเรา อย่างเช่น พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะศูนย์เด็กนะคะศูนย์เด็กที่ศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์นะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือกับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คืออันแรกพออันที่สองเรื่องของการวิเคราะห์นะคะเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูล พ่อแม่ก็จะให้ข้อมูลกับพวกเราได้เป็นอย่างดีนะซึ่ง หลังจากที่พวกเราลงไปพื้นที่แล้วได้ไปคุยกับผู้ปกครองได้ไปคุยกับชุมชน ชุมชนก็ให้ความร่วมมือกับพวกเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าผู้ปกครองหรือชุมชนนั้นนะคะมีความเชื่อมั่นว่าเราเข้าไปค้นหาลูกคุณแล้ว เราสามารถที่จะดูแลลูกคุณจากที่คุณเปิดตัวออกมาได้นะคะ ดังนั้นทีมในเรื่องของการวิเคราะห์ก็จะเป็นข้อมูลผู้ปกครองจะให้ว่า เอ๊ะทำไมลูกของคุณแม่ มีภาวะเป็นแบบนี้ หรือคนในชุมชนของท่านมีภาวะเป็นแบบนี้ ท่านก็จะให้ข้อมูลมา จากนั้นทีมอีกทีมหนึ่งก็คือการวางแผน การวางแผนทุกแผนของเราจะเป็นคณะทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ไม่ว่าจะเป็นแผนในเรื่องของให้บริการเฉพาะครอบครัว หรือแผนการเปลี่ยนผ่านนะคะ อันนี้ก็คือตัวทีที่3นะคะ ส่วนตัวทีที่4นั้นนะคะเด็กที่มารับบริการกับเรานะคะเราก็จะมีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วอย่างศูนย์ในเมืองเนี่ยก็จะมีนักศึกษาที่จะมาสังเกตการสอนที่จะมาร่วมจัดกิจกรรมนะคะแล้วผู้ปกครองก็มีส่วนในเรื่องของการประเมิน ศักยภาพของลูกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือตัวทีในเรื่องของการนำแผนสู่การปฏิบัตินะคะ แล้วก็ส่วนอีกตัวทีในเรื่องของการนิเทศติดตามนะคะเราจะมีการนิเทศติดตามอยู่2ครั้งนะคะก่อนที่เราจะส่งต่อเด็กออกไป เราก็จะมีการนิเทศอีกว่าพัฒนาการของลูกเราเป็นยังไง หรือประเมินออกมาว่าลูกเราเป็นแบบนี้นะ สามารถที่จะเข้าไปสู่ระบบโรงเรียนได้ เราก็เตรียมความพร้อมมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็น6เดือนหรือ1ปีนะคะเราก็จะส่งเด็กออกไป จากนั้นเราก็จะเป็นการประเมินอีกนะคะหลังจากที่ ตัวทีต่อมานะคะก็คือพอเราจะส่งลูกเราออกไปปุ๊บเราจะต้องได้รับคำยินยอมนะคะหรือเราจะต้องมีการทำงานร่วมกันว่า โรงเรียนนี้สามารถรับลูกเราได้ไหม เรามีการทำ transition นะคะมีการส่งครูออกกับเด็กออกไปทดลองเรียนนะคะแล้วก็จะมีการประเมิน ถ้าโรงเรียนรับได้เราก็จะมีการ transfer ออกไป หรือมีการส่งต่อออกไปนะคะเมื่อการส่งต่อออกไปแล้ว เราก็จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเด็กสามารถอยู่ได้ไหม นะคะผู้ปกครองมีความหายความกังวลไหมนะคะเด็กสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ถูกเพื่อนแกล้งโดยที่ไม่ทำร้ายใครนะคะแล้วก็สามารถเป็นการลดภาระของผู้ปกครองได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนที่ดิฉันนำเรียนในครั้งนี้ในเรื่องของวิชาการและก็ใช้ SAPLET 6T โมเดลมาใช้นะคะส่งผลให้เด็กของศูนย์การศึกษาพิเศษของเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นและมีคุณลักษณะที่ เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้ในแผนทุกประการค่ะดิฉันขอนำเรียนเพียงแค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ